สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับพี่ชบิวอีกครั้งนะคะ ในการทำแบบประเมินครั้งที่สองนะคะด้านวิชาคณิตศาสตร์ค่ะตอนที่หนึ่งวันนี้พี่ชบิวจะพาเด็กๆไปกระจายตัวเลขกันค่ะ เด็กๆคะพี่ชบิวมีตัวเลขมาฝากนะคะยี่สิบห้าค่ะ มีสองกับห้านะคะ เลขสองอยู่ในหลักสิบและเลขห้าอยู่ในหลักหน่วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกระจายตัวเลขกันค่ะ เด็กๆดูนะคะ เลขสองอยู่ในหลักสิบนะคะ มีค่าเท่ากับยี่สิบและเลขห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับห้าเมื่อยี่สิบมารวมกับห้าก็จะได้ยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำแบบประเมินนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ตอนที่หนึ่งกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆหยิบหนังสือประเมินพัฒนาการขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะมาประเมินพัฒนาการด้านวิชาคณิตศาสตร์ตอนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้านี้เลยค่ะ ตอนที่หนึ่ง หนูหนูคนเก่ง กระจายตัวเลขให้ถูกต้องลงในช่องว่างนะคะเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะ ตัวอย่างของ teacher คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เราก็จะกระจายตัวเลขได้ ห้าสิบ บวก ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เป็นหลักหน่วย เด็กๆก็เอาไปใส่ด้านหลังนะคะ ห้า เป็นหลักสิบ เราจะใส่ในช่องด้านหน้าค่ะ หลักสิบ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ต้องเติม ศูนย์ หนึ่ง ตัวนะคะ ต่อไปเราจะทำพร้อมกันเลยค่ะ ข้อแรก อ่านว่า สิบสี่ สิบสี่ กระจายตัวเลขได้อย่างไร เด็กๆเติมลงไปในช่องว่างได้เลยนะคะ เสร็จหรือยังคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่สอง อ่านว่า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด กระจายตัวเลขได้อย่างไร เด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูข้อที่สามกันนะคะ ข้อที่สามอ่านว่า สิบ สิบ มีหนึ่งกับศูนย์นะคะ เด็กๆกระจายตัวเลขได้อย่างไร เขียนลงไปในช่องว่างเลยนะคะ เวลาเด็กๆเขียน เขียนให้เต็มช่องนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป อ่านว่า ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เขียนกระจายตัวเลขได้อย่างไรเด็กๆเติมลงไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ มาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายอ่านว่า สามสิบห้า สามสิบห้า เด็กๆเขียนตัวเลขลงไปในช่องได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครเขียนเสร็จแล้วเด็กๆกลับไปดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะคะ ว่าเด็กๆเขียนครบทุกช่องหรือเปล่า ถ้าไม่ครบนะคะ เด็กๆเขียนให้ครบนะคะ เสร็จแล้วให้คุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับแบบประเมินของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะการกระจายตัวเลขนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้กับ teacher ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ teacher บิวขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ